สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องนะครับ นะฮะเดี๋ยว เอ่อ ผมจะให้ดูนิดนึงนะครับว่า นะครับจริงๆนะฮะมี หลายท่านนะครับเข้ามาปล่อยพระกับผมแต่ไม่ค่อยได้ซื้อกันเท่าไหร่นะฮะอย่างนะฮะล่าสุดก็มีตอนน่าจะตอนเช้านะครับนี่ตอนบ่ายๆนี่มาอีกแล้วนะฮะคนหนึ่ง นะครับผมก็ถามว่าขายเท่าไหร่นะเขาไม่ตอบนะพอผมถามไปอีกทีก็ เอ่อ ก็บอกว่าจองไปแล้วนะครับก็ช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่านะครับ หลายท่านมากเลยนะติดต่อมาหาผมแต่ก็ไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ซื้อขายกันนะฮะก็ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่มีพระนะครับหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจแปดสิบปีสภาพสวยๆแบบที่ผมบอกนะครับคอชัดๆสามเส้นนะฮะเป็นขีดแล้วก็ผิวลุ้งนะฮะเอามาขายผมได้เลยนะครับ ผมรับซื้อราคาหลักหมื่นนะฮะต้องบอกก่อนว่าหลักหมื่นนะครับ นะราคาแบบมาตรฐานแน่นอนสวยๆนะครับเอามาขายผมได้เลยนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ นะแล้วก็ช่วงนี้มีลูกค้านะเอาเหล้ามาขายนะบางตัวมันไม่ได้มีราคามากอย่างเช่นราคาหลักร้อยอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าไม่ได้มีเยอะมากนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ไปซื้อนะครับเพราะว่าแค่การเดินทางไปหาลูกค้าเนี่ยมันก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมันก็มีค่าใช้จ่ายแล้วนอกจากลูกค้าอยากขายจริงนะอาจจะมาเจอผมที่บิ๊กซีไซน้อยนะก็มาซื้อขายกันแบบเนี้ยจะค่อนข้างโอเคนะครับก็ผมยินดีรับซื้อถึงที่นะครับ พระหลวงพ่อโสธรนะสายหลวงพ่อโสธรนะฉะเชิงเทรานะครับใครมีสามารถเอามาขายผมได้นะไม่ว่าจะเป็นสองหน้า นะครับสองสี่เก้าเจ็ดนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอามาขายผมได้นะครับเหรียญอาร์ม นะฮะ เหรียญไข่อะไรเงี้ยนะครับปีเก่าๆอะไรเงี้ยแต่ผมก็เน้นย้ำนะสำหรับคลิปนี้ใครที่มีพระหลวงพ่อโสธรรุ่นกรมตำรวจแปดสิบปีนะเอามาขายผมได้นะครับโดยเฉพาะสภาพสวยๆนะครับรับทุกเนื้อทุกพิมพ์นะฮะแต่คนจะงงอีกว่าทุกเนื้อคือเนื้ออะไรบ้างก็คือเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินธรรมดาเนื้อเงินชุบสามกษัตริย์เนื้อทองคำ นะครับพิมพ์ร้อยองค์พิมพ์แปดเหลี่ยม สามารถเอามาขายผมได้เลยนะครับ ถ้าราคาตกลงกันได้ผมรับซื้อถึงที่นะใครที่เป็นลูกค้าผมเคยขายนะก็ยังไงเข้ามากดไลค์ด้วยนะครับก็มาการันตีผมนิดนึงนะว่าผมซื้อจริงนะครับ แล้วก็มีหลายท่านนะส่งเหล้ามาอย่างเช่น เอ่อแบบจะบอกไงดีอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อเห็นไกลๆแล้วกันลูกค้าอยากได้หมื่นหนึ่งนะผมก็ดูแลซื้อขายกันไม่ได้นะผมก็ไม่ซื้อนะครับ นี่อย่างนี้ก็เอามาเสนอผมนะ แบบนี้ นะครับผมก็ไม่รู้ว่านะครับคุณเป็น คนที่มีของจริงหรือว่าคุณเป็นมิจฉาชีพนะรูปอย่างเงี้ยนะครับผมเห็นในเน็ตเยอะนะครับ แล้วก็มิจฉาชีพตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะ นะคนที่แบบอาการแปลกๆนะผมก็จะไม่คุยนะครับไม่ซื้อขายกัน นะครับมีหลายท่าน แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่มีเหล้าพวกเหล้าญี่ปุ่นนะครับสามารถเอามาขายผมได้นะครับ แต่มันก็จะมีบางตัวที่มีราคานะราคาดีราคาหลักพันราคาหลักหมื่นนะครับ ประมาณนี้ นะครับติดต่อขายผมได้เลยนะครับยินดีรับซื้อ พวกไวน์ก็รู้อยู่แล้วนะว่าไวน์มันมีเยอะมากนะครับถ้าคุณไม่แน่ใจนะส่งมาหาผมนะครับเดี๋ยวผมดูราคาให้ นะครับแต่ก็ต้องขอจริงๆนะฮะคุณต้องแบบ อยากซื้ออยากขายกับผมจริงนะบางคนมาแบบขำๆอ่ะเหมือนแบบ มาแบบไม่ได้ตั้งใจขายผมไม่ค่อยแบบไม่ค่อยจะชอบอะถ้าพูดตรงๆนะฮะ คุณมาเหมือนแบบ ไม่ได้อยากขายจริงอะฮะ บางคนก็มาถามผม ไม่รู้คนแรกหรือคนสองคุณไปเสนอขายอีกยี่สิบสามสิบคนอะไรเงี้ยคือผมอยากได้คนที่เขาอยากขายจริงอะนะฮะทักมานะครับ ช่วงนี้มีเยอะจริงนะฮะเป็นอะไรที่ น่าเบื่อมากบอกเลยน่าเบื่อจริงนะครับ แล้วก็มีหลายคนนะเอาไปเสนอคนอื่นแล้วคุณจะมาเสนอผมอีกทำไมนะครับ บางทีเราก็อยากจะให้จบเป็นเคสๆไปเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะนะช่วงนี้มีเยอะครับ พวกป่วนก็เยอะนะ ส่งมาแบบป่วนๆอย่างอย่างเงี้ยนะครับแชมเปญแบบอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รับน่าจะเป็นแชมเปญของ ไม่จีนก็ญี่ปุ่นนะฮะ คือแชมเปญแน่นอนนะก็จะรับพวกฝรั่งเศสอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะผมเน้นย้ำเสมอนะครับพระหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจแปดสิบปีถ้าคุณมีสวยๆคอชัดๆผิวลุ้งๆแบบที่ผมลงนะครับผมรับซื้อหลักหมื่น นะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อธรรมดาไม่มีเส้นคอ นะครับก็รับรับซื้อหลักพันแต่ถ้าสภาพสวยก็ หลักพันกลางๆนะบางองค์ถ้าสภาพสวยจริงก็อาจจะมีราคาหลักหมื่นนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ใครที่ อยากจะขายพระนะครับก็ขอนิดนึงนะขอให้คุณตั้งใจอยากขายจริงๆนะมาคุยเล่นๆนะครับ ไม่ต้องคุยกันนะฮะมันเสียเวลานะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นะฮะยังไงก็โตๆกันแล้วนะซื้อขายนะครับไม่ใช่เล่นขายของก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับยังไงมีพระสวยๆทักมานะคุณอาจจะได้เงินหลักหมื่นง่ายๆนะครับไปแล้วครับ